ตอนยุคอุตสาหกรรมเนี่ยเรายังพอที่จะเห็นว่ามันมีพื้นที่ของคนที่อาจจะไม่ได้อยู่ในระดับกลางก็คือว่าอาจจะเป็นชนชั้นที่อยู่ล่างลงไปเนี่ยเขาก็ต้องทำงานในโรงงานอะไรแบบนั้นใช่ไหมแต่ด้วยเทคโนโลยีที่มันเร็วขึ้นขนาดนี้เนี่ยไอ้ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับชนชั้นที่อยู่ล่างลงไปเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบทวีคูณมากขึ้นมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าจริงๆคิดว่าอันหนึ่งเลยที่เป็นประเด็นสำคัญมากๆเลยก็คือว่าการที่เราจะรู้ตัวเองได้เนี่ย
อืม อืม
เราต้องมีทรัพยากรอย่างหนึ่งที่สำคัญคือเวลา
ถูกต้อง
ใช่
ซึ่งเวลานี้เนี่ยมันทำให้เราได้มาใคร่ครวญใช่ไหมมาลองตรวจสอบตัวเองแล้วก็เวลานำมาซึ่งความพึงพอใจด้วย
อืม ใช่ สำคัญมาก
ใช่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ทราบกันดีว่าแบบคนชั้นล่างเนี่ยคนที่ใช้แรงงานน่ะเขาแทบไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาคิดอืม
อืมไม่เป็นไร
แล้วก็คำถามง่ายๆเลยคือว่าเขาจะมีความสุขกับชีวิตยังไงอ่ะ
อืม
เพราะว่าสภาพความกดดันในชีวิตเนี่ยก็เยอะมากอยู่แล้ว
อืม
การเข้าใจตัวเองก็มีโอกาสในการทบทวนตัวเองน้อยแล้วโอกาสในการที่จะถูกแซงไปแล้วก็ถูกทิ้งจนกระทั่งกลายเป็นคนที่อาจจะต้องทนทำงานที่ไม่ได้อยากทำมากขึ้นไปอีกหรือ
อืมอืม
อืม
ไม่มีงานแล้วก็ไม่มีเงินด้วยเนี่ย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบขออนุญาตตั้งคำถามแทนคนที่อยู่ในชั้นแรงงานนะ
อืม
อืม